สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับอาร์ตจากช่อง ArtBake นะครับ ขนมปังก้อนกลมๆตรงหน้าก็คือขนมปังมันฝรั่งนะครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับถามกันมาเยอะเลยนะครับ ยังไงนะครับก่อนจะไปทำฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่ะโอเค พระเอกของเรานะครับก็คือมันฝรั่งนะครับ อันนี้ผมนึ่งแล้วก็บด แล้วก็ทีนี้ผมก็เอาพักไว้ในตู้เย็นนะครับ แช่เย็นไว้เลย ผมจะใช้มันนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแป้งนะครับ ครั้งนี้ นะในนี้จะมีน้ำนะครับ มีไข่ไก่ แล้วก็วิปปิ้งครีม ใส่รวมกันไว้เลย นะเนยจืด ยีสต์ชนิดหวาน แล้วก็เกลือ ส่วนผสมนะครับที่อยู่ในโถนะครับ ก็จะมี แป้งขนมปัง นมผง แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ สูตรนี้จะหวานนิดนึงนะครับ นะโอเค เดี๋ยวเราไปดูต่อที่เครื่องกันครับ อ่ะผมก็จะเปิดเครื่องนะครับ step เดิมเลย เปิดเครื่องให้ส่วนผสมของแห้งกระจายตัวนะครับ เครื่องตีที่ผมใช้นะครับ เป็นของแชมป์นะ สิบ ลิตร สีทอง นะครับ อ่ะโอเค ส่วนผสมของแห้งกระจายตัวดี ผมก็ตามด้วยของเหลวนะครับ ซึ่งก็มีมันฝรั่ง มีวิปปิ้งครีม มี น้ำ แล้วก็ไข่นะครับ ใส่ลงไป จากนั้นก็นวดส่วนผสมนะครับให้เข้ากัน เวลาที่มีส่วนผสมของมันนะครับ หรือว่าเป็นพวก พืชหัวเนี่ย จะทำให้ขนมเรามีความนุ่มมากขึ้นนะครับ แต่อาจจะไม่เหนียว อ่ะส่วนผสมเริ่มเข้ากัน ผมก็จะใส่ยีสต์ลงไป นะครับ จากนั้นนะครับก็เหมือนเดิมครับ ผมก็จะปรับ speed เป็นระดับกลาง นะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าโด ค่อนข้างแห้งนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยเติมนะครับของเหลวเนาะ ยีสต์กระจายตัวใส่เกลือลงไปนะครับ แล้วก็นวดต่อ นะครับ เมื่อกี้ผมใช้ speed นะครับระดับกลางเนาะจะค่อนข้างเร็วโดก็จะดูว่าไต่แล้วก็นวดนะครับไม่ค่อยถึงนะครับ ผมก็ปรับเป็น speed ระดับต่ำนะครับ ระดับระดับช้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นวดไปสักพักก็ลองมาเช็คนะครับ อันเนี้ยนะครับจากที่เห็นเนาะก็ขึงยังไม่ค่อยได้ แล้วก็จับเนี่ยส่วนผสมนะครับค่อนข้างแห้งไป เวลาที่เพื่อนๆทำนะครับ เราเจอปัญหาแบบนี้เนาะก็ค่อยๆเติมของเหลวเพิ่มเข้าไปนะครับ แต่ในสูตรนะครับของเหลวตอนที่ผมขึ้นให้เนี่ยผมปรับให้แล้วนะครับ ผมก็เติมของเหลวเข้าไปนะครับ แล้วก็นวดต่อนะครับ จนของเหลวนะครับ ซึมเข้าสู่ตัวแป้งโด นะโอเค อันนี้ speed เร็วไปนะ เดี๋ยวผมจะปรับเป็น speed ช้าเหมือนเดิม แต่นี้เดี๋ยวเราเช็คนะครับ เช็คความยืดหยุ่นของโดนิดนึง อ่าโอเค ได้ประมาณนี้ผมโอเคแล้วนะครับ ผมก็จะใส่เนยลงไปตอนนี้เลยนะครับ ใส่เนยลงไป จากนั้นนะครับก็จะนวดต่อนะครับ นวดต่อจนได้ฟิล์มเลยนะครับ โอเค นี่เราก็จะเริ่มเห็นนะครับว่าตัวโดนะครับมีความนุ่มมากขึ้นเนาะ เดี๋ยวเราลองเช็คฟิล์มดูนะครับ อ่าฟิล์มที่ได้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ผมโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อที่โต๊ะกันครับ อ่า ผมก็นะครับค่อยๆรวบนะครับ อ่ะโอเค อ่ารวบนะครับให้มีผิวตึงนะ เท่าที่เราทำได้นะครับ แต่ว่าพยายามทำให้มีผิวตึงเข้าไว้นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะคลุมหน้าแล้วก็พักโดเอาไว้ ผมจะพักโดไว้ประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ นาที แล้วค่อยมาตัดแบ่งนะครับ อ่ะโอเค อันนี้ครบเวลานะครับ วันนี้ผมจะพูฟแค่รอบเดียวนะครับ ก็คือ หกสิบ นาที แล้วก็จะตัดแบ่งขึ้นรูปจริงเลย นะ อ่ะอันนี้นะครับก็โดสังเกตเห็นว่าขึ้นเยอะมาก แล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับ กลิ่นของมันเนาะ โรยแป้งนะครับ โรยแป้งกันติด เทแป้งโดนะครับ ลงบนโต๊ะ ค่อยๆแซะนะครับ แล้วก็เทแป้งโดลงบนโต๊ะ แผ่โดออกนะครับ พอแผ่โดออกเนี่ยผมก็จะพยายามไล่อากาศออกนะครับ ให้ได้มากที่สุดเนาะ เพราะว่าเราพูฟรอบเดียว ถ้าเกิดเราไล่อากาศออกไป น้อยเนี่ยก็ตัวขนมปังก็จะมีโพรงค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรานะครับอยากให้เนื้อนะครับละเอียดมากขึ้น ก็ทำวิธีเดิมครับ ก็คือพักสองรอบนะครับ ก็คือ pre-shape แล้วก็พักแล้วค่อยมาขึ้นรูปจริงนะครับ ก่อนอบก็จะทำให้เนื้อขนมปังเราละเอียดมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงมากขึ้นกว่าการขึ้นรูปแบบรอบเดียว โอเค อันนี้นะครับก็ตัดเสร็จแล้วนะครับ ไม่ pre-shape เนาะ วันนี้ผมขึ้นรูปรอบเดียวเลย ตบไล่อากาศนะครับ แล้วก็ขึ้นรูปเป็นก้อนกลม ค่อยๆขึง ก็ชิ้นจะใหญ่นิดนึงนะครับ ผมตัดก้อนละ สองร้อย กรัมเนาะ เก็บปลายให้สนิท ตัวแป้งโดนี่คือนุ่มมือมากครับ แล้วก็มีน้ำหนักนะ โอเค อีกก้อนหนึ่งทำเช่นกันนะครับ โรยแป้งนิดนึง นะครับ ตบไล่อากาศนะ ใครจะใช้ไม้คลึงก็ได้นะครับ โอเค พลิกกลับด้านนะครับ เอาด้านสวยลงข้างล่างเนาะ แล้วก็ม้วน นะครับ เก็บปลายให้สนิท รวบ ทำมือเป็นอุ้งมืออย่างนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆหมุนให้เขาอยู่ในอุ้งมือแล้วก็ดึงนะครับ ให้ผิวเขาตึง โอเคนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ เรียงพักไว้ นะ แล้วก็คลุมหน้า ผมจะพักนะครับ พักแป้งโดไว้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีนะครับ แต่เดี๋ยวผ่านไปสัก ยี่สิบ นาทีก็วอร์มเตาอบนะครับ ไฟประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศา นะ เดี๋ยวที่เหลือผมก็จะตัดแล้วก็พักไว้ โอเคครับ อ่า ครบเวลานะครับ อันเนี้ยนะครับผมนะครับ พักเกินเวลาไปนิดนึง เพราะว่ารออบคุกกี้นะครับ คุกกี้สูตรที่แล้วนั่นเองนะครับ ก็บอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ ว่าสูตรตัวนี้อาจจะ overproof ไปนิดนึง อ่า โอเค ไม่เป็นไรครับ ทาหน้าด้วยไข่ไก่ผสมกับนมนะครับ แล้วผมเติมน้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยนะครับ เพิ่มความแววให้กับหน้าขนมปังเนาะ อ่า จากนั้นนะครับ เอาขนมปังเข้าอบเลยนะครับ ไฟ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ผมจะอบเป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ อ่า เดี๋ยวอบเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูขนมปังมันฝรั่งของเรากัน อบเสร็จแล้วนะครับ กลิ่นหอมมากครับ อ่า ดูสี ชะแดนนะครับ สีนี่แบบเข้ม เข้มสะใจเลยนะครับ ก็ตักขนมปังนะครับ พักไว้บนตะแกรงให้เย็นก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสชาตินะครับ อ่า นี่ขนมปังเย็นแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าหน้าเหี่ยวเลยนะครับ แต่ว่านุ่มครับ อืม สไลด์ลงไปนี่รู้เลยนะครับว่าขนมปังนุ่มมาก แล้วก็กลิ่นแบบกลิ่นหอมมากนะครับ อืม ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการเนื้อที่ละเอียดมากกว่านี้นะครับ ก็ทำเป็นพูฟสองรอบนะครับ ก็คือ P shape แล้วค่อยขึ้นรูปจริง นะครับ ดูความนุ่มนะครับ เพราะว่าเขามีเนื้อของมันผสมอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เขาก็เลยดูมีความนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้น อืม หอมครับ แล้วก็นุ่ม มีความหวานนะครับ แล้วก็ได้กลิ่นของมัน คืออร่อยมาก อร่อยมากครับ ก็สามารถกินเปล่าๆได้เลยนะครับ สองร้อยกรัมนี้เผลอๆกินแป๊บเดียว <laughs> หมด หมดก้อนได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ลองทำดูนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คลิปต่อไปนะครับ ผมจะทำอะไร อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาด ส่วนวันนี้นะครับ ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ